สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมารื้อดูไข่บอนกระดาษด่างนะคะ ที่มุมเกษตรได้อบเอาไว้นะ มีทั้งไข่แล้วก็ชิ้นบอนนะคะ เท่าที่รื้อดูนะคะ ทุกต้นนะคะเขางอกมาหมดเลยนะคะเนาะอาจจะยังไม่พ้นดินนะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นตานะคะ ตาของเขานะคะ ที่มุมเกษตรเฉือนออกมานะคะ อบเอาไว้แล้วก็เขาก็รอดทุกต้นนะคะ ต้นนี้เป็นชิ้นไข่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เป็นส่วนของไข่นะเขาเริ่มที่จะงอกแต่ว่าเขายังไม่มีรากไอ้พวกที่รากยาวๆส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของตานะคะ เป็นชิ้นตานะคะ ชิ้นนี้เป็นไข่เหมือนกันนะคะ ไข่ฟองเล็กๆนะคะ ไข่ฟองเล็กๆนะ ไม่รู้ว่าเรารื้อแบบนี้จะทำให้เขาเน่าหรือเปล่านะคะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ไม่น่าจะ เน่านะ ต้องลุ้นดูนะคะ นี่ก็เป็นไข่ฟองเล็กๆนะคะ รากเขามาหมดแล้วนะ เดี๋ยวมุมเกษตรรื้อให้เพื่อนๆดูนะคะ ชิ้นนี้เป็นไข่ไซส์เล็กๆนะคะ เขายังไม่มีอาการอะไรนะคะ เดี๋ยวเราต้องลุ้นระยะยาวๆนะว่าเขาจะเน่าไหมนะคะ ถ้าเน่าคือเขาเน่าไปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่เน่าเขาก็รอดกันนะคะ โอ้ ชิ้นนี้นะคะ ในส่วนของก้านนะคะ เขาเน่าหมดแล้วนะ เห็นไหมตรงนี้ไหม ตอนนี้ไข่เขากำลังจะ มีขาวๆตรงนี้เดี๋ยวยังไงเขาก็รอดอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็งอก แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยเนาะ เพราะว่าไข่เขาชิ้นเล็กเกินไปนะคะ ชิ้นนี้ เหมือนจะเป็นแค่เศษๆนะ ที่มุมเกษตร เอามาวางไว้นะ ไข่ชิ้นเล็กๆนะคะ พวกนี้ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ แต่ยังไงเขาก็น่าจะงอกนะ เห็นไหม ไข่ใบเล็กๆนะคะ เป็นเศษๆนะคะ ที่มุมเกษตรรื้อแล้วเขาหลุดนะคะ เอามาวางไว้เนาะ เหมือนเขาจะรอดทุกต้นนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะลองเอาไป แยก ลงแก้วที่มีทรงที่สูงขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาจะโตไหมนะคะ หรือว่าโตมาจะเป็นลักษณะไหนนะคะเนาะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตไข่บอนกระดาษด่างนะคะ ที่มุมเกษตรได้อบเอาไว้นะ ถ้าเป็นไข่ใบเล็กใบเล็กเนี่ยเขาจะงอกช้าหน่อย อย่างเมื่อกี้เนี่ยเป็นไข่ที่อ่อนมากนะคะ เขาก็จะช้าหน่อยนะคะ ไข่ฟองนี้ก็เป็นไข่ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เขาก็งอกออกมาไวกว่าเยอะเลยนะคะ นี่นะคะเป็นไข่ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ มีไข่อยู่3ฟองนะคะ ที่เขาใหญ่หน่อยเขาก็งอกประมาณนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นดูว่าเขาจะด่างหรือว่าไม่ด่างยังไงนะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นตานะคะ ชิ้นตามุมเกษตรผ่าได้หลายหลายชิ้นอยู่นะคะ ก็ต้องลุ้นดูว่าเขาจะรอดไหมอะไรยังไงนะคะ แต่เท่าที่ดูก็คือเขารอดทุกต้นนะ ไม่มี คืออาจจะมีเขาเน่าบ้างนะคะ ที่ขอบๆนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ที่ขอบๆพวกนี้เนี่ยมุมเกษตรทาปูนแดงแต่ว่าไม่ได้แช่น้ำปูนนะคะ ก็คือก็แค่ทาแผลของเขานะคะ ก็มีบางจุดที่เขายุ่ยแล้วก็เน่าไปนะคะ แต่ว่าเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้นะคะเขายุ่ยแล้วก็เน่าไปนะแต่ส่วนของตาของเขาก็งอกปกติล่างมาแล้วนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรก็จะเอาเขาไป ปลูกลงอีกที่หนึ่งแล้วก็อบต่อนะคะเดี๋ยวเราจะลุ้นดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าเขาจะโตมาเป็นยังไงนะคะมีต้นด่างอย่างที่ใจหวังบ้างหรือเปล่านะคะพวกนี้มุมเกษตรก็จะอบเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะยังไงเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการอบไข่บอนกระดาษด่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะวันนั้นมุมเกษตรมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็มาลื้อนะคะลื้อเพื่อที่จะเอาเขาไปเพาะในแก้วอีกทีนึงนะคะเพราะว่าในนี้เนี่ยก็จะมีต้นนี้นะคะที่เขาชนกับฝาแล้วนะมุมเกษตรก็เลยอยากจะเอาเขาไปอบในแก้วที่มีทรงสูงขึ้นนะคะถ้าเพื่อนๆจะอบเนี่ยแนะนำให้อบถ้าเกิดว่าเราจะอบเพื่อที่จะ เลี้ยงเองเนี่ยก็คือเราก็อบในภาชนะที่ใหญ่หน่อยสูงหน่อยนะคะแต่ถ้าเราอบเพื่อที่จะให้เขามีรากแล้วก็เราก็ขายอะไรเงี้ยก็อบในวัสดุรวมๆแบบนี้ก็ได้เนาะแล้วพอเขางอกแบบนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะขายได้แล้วเนาะหลักพันได้อยู่นะพวกนี้นะคะหลักพันได้อยู่เพราะว่าเขางอกแล้วนะคะ1,000 1,500นะคะหลักพันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ 1,500สัก 1,500นะคะแล้วก็พอเขามีใบเนี่ยก็คือถ้าเขาด่างเนี่ยราคาก็จะ 1,500 ขึ้นไปเนาะก็พวกบอนกระดาษด่างช่วงนี้กำลังเป็นกระแสนะคะใครที่มีอยู่ก็สามารถที่จะเอามาแบ่งปันได้เนาะแต่ถ้าเป็นไข่เนี่ยไข่ก็จะมีราคาอยู่ที่ฟองละ600นะคะถึง 1,000นะคะก็อยู่ที่ขนาดของไข่ด้วยเนาะโอเควันนี้มุมเกษตรก็มาอัปเดตบอนกระดาษด่างที่อบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไป